ตอนนี้ทำร้านเสื้อผ้าค่ะ ชื่อว่าร้านนภัสโคเซ็ตค่ะ ซึ่งเป็นร้านค้าออนไลน์ค่ะ ตอนนี้นะคะ ถ้าเป็นตัวอุ้มเองก็มีคน follow อยู่ หกแสนนิดๆ ส่วนร้านค้ามีคน follow อยู่ หนึ่งแสนค่ะ อุ้มจะต้องเปิดบัญชีธนาคารหลาย ๆ ธนาคารค่ะ เวลาลูกค้าโอนเข้ามาเนี่ยต้องบังคอยเช็คว่าโอนมาจากธนาคารไหน กว่าจะตรวจสอบยอดเงิน กว่าจะตรวจสอบออเดอร์ลูกค้ามันล่าช้าค่ะทำให้ส่งของช้าขึ้นไปอีก อุ้มก็มีผู้ช่วยค่ะทำให้ธุรกิจของอุ้มเนี่ยง่ายขึ้นนะคะก็คือ Mpay Gateway ค่ะ เพียงแค่อุ้มรับออเดอร์ค่ะ แล้วก็เข้ามา login ค่ะ สร้างลิงก์รับชำระเงินจาก Mpay Gateway ได้เลยค่ะ จากนั้นก็ส่งลิงก์ให้ลูกค้า และเมื่อลูกค้านะคะชำระเงินเรียบร้อยเนี่ยก็จะมีอีเมลเข้ามาทันที สามารถเข้ามาเช็คแค่ที่เดียวค่ะ ไม่ว่าลูกค้านะคะจะชำระเงินนะคะ มาจากช่องทางไหนค่ะ สะดวกขึ้นมากๆเลยค่ะ ไม่ว่าลูกค้าจะเยอะขนาดไหนค่ะ ก็ไม่วุ่นวายแล้วค่ะ